ต่อมานำพริกที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไป ผัดก่อน ผัดให้เข้ากันเลยครับ ผัดจนเหลืองหอมนะครับ ต่อมานำไก่บ้านที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย